สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า มื้อมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้า สูตรเม็ดเดียววันที่เก้า เดือนสิบจะเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้เป็นวันพุธเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับวันพุธมื้อนี้ก็มีลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนาอดใจรออีกสักครู่เดียวนะจ๊ะแอดจอยลงแนวทางฮานอยให้จบแล้วค่อยตาม ลาวพัฒนาเนาะเพราะว่าลาวพัฒนาออกผลทีหลังฮานอยเนาะจ้ะนะลงให้ตามสเต็ปจ้ะ ผลฮานอยสูตรมาสูตรเม็ดเดียวของวันที่แปดจ้ะเมื่อวานให้ไปที่เด่น ศูนย์วิ่งรูดศูนย์จ้าจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จ้ะ สำหรับผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจโบนออกสี่สามแปดพลาดไป สองตัวหลังศูนย์เก้า ศูนย์เก้าจับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหเขาเด่นศูนย์วิรุธศูนย์จ้า สำหรับเฉพาะกิจสองตัวล่างจ้ารอบพิเศษหนึ่งหกสองล่างหนึ่งหาพลาดไป รอบปกติจะเก้าแปดศูนย์แปดศูนย์เข่าศูนย์แปดจ้า เน้นผิดตัว เด่นศูนย์วิรุธศูนย์มาสองตัวล่างเจ็ดสี่พลาดไปสำหรับรอบวีพี่ก็พลาดไปเนาะผลคือเจ็ดสี่เจ็ดล่างหาหนึ่งโอ้โหหนึ่งหาสองเด้งเลยเนาะหนึ่งหาหาหนึ่ง อันนี้คือแอดจอยเขียนผลถืออยู่เนาะหนึ่งหาหาหนึ่งสองเด้งเนาะจ้ะ อย่างเจ็ดสี่เจ็ดสี่กับสองเด้งเลยเนาะจ้ะโอ้โหตัวที่ประกบคู่บ่ได้นี่คือมักเด้งดีดีตัวที่ประกบคู่ได้กับบ่มาให้ บ่มาบ่เด้งให้เลยเนาะ อ่าสำหรับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาเข่ารอบ ปกติจะแปดศูนย์ศูนย์แปดจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวตามนี้เลยจ้ายินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามจ้าสำหรับ แนวทางสูตรเม็ดเดียวนี่คือถ้าจับเลขเด่นเลขรายได้โอกาสปังกับค่อนข้างสูงเนาะถ้าจับบ่ได้โอกาสพลาดกับค่อนข้างสูงคือกันจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวถ้าจับเลขเด่นเลขไหลนี่บอกได้บอกได้เลยว่าโอ้โห ปัง สำหรับมื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้าวันนี้ให้ไปที่เด่น สองวิ่งรูดจะสำหรับหน่อยเม็ดเดียว จับให้เป็นแนวทางแปดคู่จ้าไซวิ่งไซรูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เลยเนาะจ้าแอดจอยจับให้เป็นแนวทางแค่แปดคู่จ้าจับให้เด่นสองรูดสองวันนี้มีสองสี่ สองห้า สองหก ขอเปลี่ยนปากกาคนนึงจะแป๊บหนึ่ง สองเจ็ดจ้ะ สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สำหรับตัวเน้นจ้า เม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่ สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สองศูนย์ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนี่คือแอดจอยให้สี่น้อยจะเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ในรอบปกติสามรอบอันนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจะแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ามื้อนี้ก็ค่อยมาปังปังค่อยมาเด้งเด้งค่อยมาเลขเด่นเลขไลท์ละกันเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า